ต่อไปน้อง Piano จะร้องเพลงช้างค่ะเล่นกีตาร์ด้วยเอาเริ่มเลยค่ะ
ช้างช้างช้างทุกคนเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันจะโตไม่เปล่าจมูกยาวๆดีกว่างัวมีเกี่ยวในงัวดีกว่างามีหูมีตาหางยาว
อ่าจบไปแล้วครับลูก
แบบแล้ว ลิงเชอเห็ดไก่ไก่กินนะคานาไก่คานี่นะฮานาคานาไก่ไก่กินนี่สินะไก่คานา ไก่คุณเสือการ์ตูนเอ่ย
ไปยืนข้างพี่ปินดิ อืม พี่ปินฝึกมาสามปีแล้วยังไม่ได้เลยลูก เพลงช้างก็ยังไม่ได้เลยนะ
น้องน้องร้องไม่ใช่ถูกพ่อ
ถูกสิน้องร้องถูกกับ
อืม อืมจับคอถูกไหมเนี่ยหนู้
น้องร้องยังโก
จับคอถูกหรือเปล่าลูก
เจ้าหญิงคือเนอที่เนอที่เนอเจ้าหญิงคือที่มาแต่นะ
อืม
เจ้าหญิงคนในเนอที่เนอเลงกาหาไปหาเจ้าหญิงอานิมาตตีขนาหาเนอเลงโกไว้อแสนนาที่นาเจ้าหญิงคนนั้นเนอเลงโก
<laughs> อ่าจบขอบคุณค่านะ
อ้าวขอบคุณค่ะ
อืม